ข้าวเย็นวันนี้พาไปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพคุณตั๊กศศิภา หญิงสาวผู้พิการทางสายตาใช้วันคล้ายวันเกิดของตัวเองทำสิ่งดีๆเธอนำอาหารกลางวันหลากชนิด
พี่ตั๊กครับ ขอแกงกะหรี่ชุดหนึ่งครับ
ได้เลยจ้ารอเดี๋ยวนะกลิ่นหอมใช่ไหม
หอมมากเลยครับ
นี่จ้าระวังร้อนนะ แล้วก็
ขอบคุณสำหรับเหรียญนะคะพี่ตั๊กยำสาหร่ายหนึ่งนะ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวพี่จัดให้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่ตั๊ก อ้าวพรทิพย์มาแล้วเหรอ ค่ะทำกาแฟ เสร็จแล้วเลยมาช่วยพี่ดูร้านต่อ ขอบใจมากนะ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเยอะเลย
แม่ชีเดินมาแล้วพี่ตั๊ก
ได้ยินเสียงระฆังแล้วเนาะขอรับบุญด้วยค่ะ
ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะหลวงพี่
สาธุกลับไปกินข้าวต้มร้านปลาจินกันนะพี่ เอาตามนั้นเลย
ครูคือแสงดาวบนฟ้านำทางให้เราเดินไป แม้ตื่นมืดมนก็ยังมีไฟ
ไล่นิ้ว
เบาๆแบบนี้นะคะ ตัวกอไก่จะเป็นจุด3กับจุด4ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆรอกันนานหรือเปล่า
ค่ะข้อมูลทิปดีมาก
มันเย็นๆเลยดูดิมันยิ้มด้วย ให้เรือแล่นนะ
โอ้โหมุดเลยมุดเลย
โดนแล้ว
มันฉีดน้ำใส่พวกเรา
นี่ดอกดาวเรืองให้มันดูจับแล้วขอบคุณครับปีนขึ้นมาแล้ว
ตรงนี้นะคะจุด1กับ2ใช้นิ้วชี้ลูบเบาๆค่ะ
ค่ะรู้สึกแล้วค่ะกลุ่มที่1บทที่3ตัวนี้อ่านว่า
กอใช่ไหมคะถูกต้องเลยเก่งมากค่ะลองต่อไป
พี่ค่ะขอชุดขนม2ชุดนะคะเอากลับบ้านค่ะ
ได้เลยครับรอแป๊บหนึ่งนะคะมีคุกกี้เหลือไหมคะถ้ามีก็ใส่เพิ่มให้1ซองนะเหลือพอดีเลยค่ะ
จัดให้ค่ะ
ค่ะแถมรอยยิ้มให้ด้วยนะคะ
โหกลิ่นใหม่สดชื่นมากเลยนะเหมือนเข้าสวนดอกไม้เลย
ใช่แล้วพื้นนี้ลื่นดีแต่ไม่ลื่นล้มชอบจังเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะ
เดี๋ยวไปลองร้านกาแฟข้างๆกันเลยไปค่ะพี่นำเลย
ตักได้ยินเสียงรถตุกๆไหมเหมือนตลาดแถวบ้าน
พี่ตามองเลยได้ยินจากกลิ่นขนมปังก็ลอยมาเหมือนกันหิวแล้วสิ
เดี๋ยวไปรับพี่ตามองก่อนนะแล้วค่อยแวะด้วยกัน
ได้เลยเหมือนเสียงยินดี เสียงเครื่องยนต์มาไกลๆแล้วตักกว่าคันนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่เสียงเหมือนช่องเที่ยวนะเดี๋ยวฟังอีกหน่อยใกล้ขึ้นเรื่อยๆเลยใช่แล้วเขาชะลอให้แล้วเดี๋ยวเราก้าวออกไปนะ
พี่ตามองวันนี้ว่างไหมคะพลอยจะชวนไปเดินห้างเปิดใหม่กัน
ว่างสิไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ววันนี้ไม่เปิดร้านกาแฟหรอ
เปิดค่ะแต่แฟนของเพื่อนพี่ชาย
พี่ตั๊กเขาบอกจะมาดูให้เองเราสองคนเลย
อิ่มแล้วเนอะพี่ตั๊กขอบคุณมากเลยนะคะเอ้าก็เพื่อนกันโทรหาพี่ตา มองสิค่ะเดี๋ยวหนูโทรหาเลยสวัสดีค่ะ
พี่ตาหนูพรทิพย์นะคะอยู่กับพี่ตั๊กค่ะเพิ่งกินข้าวเสร็จ
โอ้ยหอมจังใครมาเคาะประตูคะพี่ตั๊กเองจ้ะเอาไข่เจียวมาฝากจริงเหรอพี่
ขอบคุณนะคะหอมสุดๆเลยชิมดูสิอร่อยมาก
สวยมากเลยนะกลิ่นก็ใช่เลยกลับอีกทีได้แล้ว
สวัสดีปีใหม่ค่ะ SC เราคือตั๊กศศิภากับพรทิพย์นะคะปีนี้พวกเราขอฝากกำลังใจส่งถึงทุกคนเลยขอให้ปีใหม่เต็มไปด้วยแสงสว่างในหัวใจแม้บางทีเราอาจมองไม่เห็นแต่เรารู้สึกได้
เช้านี้เย็นจัดจนแก้มชาแต่ก็หอมกลิ่นแม่น้ำเหมือนเดิมทุกก้าวที่ไม่เท่าสัมผัสพื้นคือแผนที่ใหม่ที่ฉันวาดเองด้วยเสียงและลมการเดินแบบนี้ทำให้รู้ว่าร่างกายยังแข็งแรงและหัว
สวัสดีค่ะทุกคนตั๊กศศิภาเจ้าภาพห้องคาราโอเกะบ้านไร่ร่มเย็นนะคะและนี่ค่ะพรทิพาค่ะเป็น backup ประจำตัวพี่ตั๊กค่ะคืนนี้เราเปิดเวทีอย่างเป็นทางการแล้วนะเสียงปรบมือในแชท
ไป
ข้างหน้ามีราวนะ ตักจับไว้ได้นะ
กลิ่นสมุนไพรหอมจังเลย ตรงนี้ใช่
โหระพาไหม
ใช่ นั่นแหละใบเล็กๆนุ่มมือมากเลย ลมพัดแล้ว
มีเสียงกระดิ่งด้วย ฟังแล้วเย็นใจดีเนาะ
ได้ค่ะ 20 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่เงินทอนครับ
ขนมกล้วยใหม่หอมๆเลยนะคะ สนใจลองชิม
ได้ค่ะ กล้องนี้ค่ะ 25 ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ ได้ยินเสียงลูกค้าหัวเราะแล้วชื่นใจเลย
ไก่กรอบอยู่ตรงกลางนะคะ พี่จะกวาดเข้าชามเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูตำเครื่องให้ชอบเผ็ดมาก
น้อยแค่ไหนเอ่ย เผ็ดแบบชื่นใจพอนะ ไม่ต้องถึงกับร้องไห้ใส่น้ำปลาแล้วค่ะ บีบมะนาวนะ หอมมาก ลองชิมนิดนึงค่ะ
นี่ครับ คาเฟ่ลาเต้หนึ่งแก้ว ร้อนกำลังดีเลยครับ ขอบคุณครับรับแก้วไว้เลยนะครับ
ได้แล้วค่ะ ระวังขอบแก้วร้อนนิดนึงค่ะและนี่เป็นคุกกี้อัลมอนด์แถมให้จากร้านนะคะ